โอเคนะครับพอดีเมื่อกี้สัญญาณหลุดไปช็อตที่สองต่อไปเลยครับเนื่องจากว่าตัวการจัดบ้านของเรานะครับลูกค้าท่านใดที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ ห้า หก สอง สอง เก้า เจ็ด ห้า สาม ครับ อินโฮมแสงประโยชน์เฟอร์นิเจอร์ปากซอยวัชระก็เป็นรายการโปรโมชั่นต่อเนื่องนะครับแล้วก็ลูกค้าที่ต้องการข้อมูลสอบถามมาได้นะครับวันนี้เราจะพามาดูสินค้าตัวโซฟาสองที่นั่งรุ่นสไปซ์นะครับสไปซ์ก็จะมีสองสีครับในรูปแบบที่เป็นโครงสร้างแข็งแรงราคาเดิมของเขา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแต่วันนี้ New Item สินค้าใหม่โปรโมชั่น รับไปเลยครับ ซี เอฟ Light In Home วันนี้เหลือเพียง สามพันห้าร้อยห้าสิบ บาท มุมบ้านเล็กๆก็มีความสุขได้แต่ต้องหาสินค้าราคาโปรโมชั่นที่เรียกว่าคุ้มที่สุดในช่วงไลฟ์สด วันนี้ ลูกค้าที่มองหาสินค้าคุณภาพมาตรฐานในราคาโปรโมชั่น คุ้มแน่นอน สามห้าห้าศูนย์ โปรโมชั่นพิเศษจากทาง InHome ไลฟ์สดผมบอกแล้วว่า ลูกค้าที่ติดตามแฟนเพจของเราในช่วง flash sale มีความสำคัญ InHome คำนึงถึงการลดค่าใช้จ่ายในปัจจุบันและเรามาดูโซฟาชุดขนาดใหญ่ วันนี้ เอ็ม ซี จะพาไปดูโซฟาหลากหลายมากมายอยู่ประมาณ แปดถึงสิบ รุ่นเพราะลูกค้าที่มองหาโซฟาในช่วงต้อนรับเทศกาลตรุษจีนมีความสำคัญราคา กับคุณภาพต้องไปด้วยกันและถ้าเกิดคุณได้โควต้าพิเศษในราคาโรงงานที่จัดรายการมหกรรมโซฟาวันนี้ต้องมาที่ InHome อาณาจักรโซฟาและเฟอร์นิเจอร์นะครับ ก็มาดูสินค้าตัวที่ขายดีอีกตัวนึงครับ เป็นโซฟาชุดขนาดใหญ่รุ่นสมาย สมายมาพร้อมกับการออกแบบเป็นโซฟาที่สามารถ ทำเป็นเตียงนอนได้นะครับแค่ท่านปรับเบาะมาตามรูปแบบตัวนี้นะครับผมให้ดูรูปแบบในตัวของแคตตาล็อกแล้วก็ในสถานที่จริงของลูกค้าที่เข้ามาชมกับเรามาดูรูปแบบได้สมายมาพร้อมกับขนาดที่สองเมตรแปดสิบเซนนะครับสามารถวางมุมด้านซ้ายด้านขวาได้เพียงแต่ท่านต้องการ L หันหน้าเข้าหาโซฟาแล้วบอกว่าต้องการ L ซ้ายหรือ L ขวาทางร้านมีทุก L นะครับผ้าชนิดผ้าเป็นหนังพิเศษนะครับเป็นหนังแพรไหมต้องบอกก่อนว่าชนิดของหนังแพรไหมเนี่ยมันเป็นความเงาครับกล้องพามาดูใกล้ๆเป็นความเงาที่ดูแลง่ายครับแล้วก็เช็ดทำความสะอาดง่ายตัวราคาโปรโมชั่นจากปกติสมายพร้อมกับชุดหมอนอิงทั้งหมดตรงนี้นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทวันนี้ไม่ขายช่วงไลฟ์สดลูกค้ารับโปรโมชั่นไปเหลือเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท คุ้มแน่นอนเมื่อมาช้อปปิ้งคิดจะแต่งบ้านคิดถึงอินโฮมเพราะเราบอกแล้วว่าที่ใดก็แล้วแต่ที่มามีข้อมูลให้กับเราแต่ท่านสงสัยมาสอบถามเราได้ทางเรามีคำตอบให้ชัดเจนและพร้อมกับการบริการหลังการขาย ตัวนี้เป็นรุ่นสมายนะครับรูปแบบที่ดีโครงสร้างแข็งแรงปรับเป็นโซฟานอนได้เป็นเตียงนอนได้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด New Item เหมือนกันวันนี้มาพร้อมกับโควต้าแล้วก็รายการโปรโมชั่นราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท อ้าวแล้วตากล้องแพนมาดูโซฟาชุดหุ้มหนังที่เป็นดีไซน์สวยๆก็มีให้เลือกไซส์ขนาดสองเมตรแปดสิบเหมือนกันแต่ลูกค้าที่ต้องการดีไซน์ที่เป็นหนังตัวนี้ไม่สามารถปรับอาจสามารถปรับนอนได้แล้วก็มีตัวโปรโมชั่นพิเศษตัวนี้ก็ดึงได้หมอนอิงสามใบพร้อมกับหนังดีไซน์ที่ออกแบบมาได้สวยงามมากเพราะนั้นมุมบ้านเรานะครับมุมบ้านเราเนี่ยบางทีต้องการมุมอย่างเงี้ยนั่งเล่นพักผ่อนนอนก็สามารถตอบโจทย์ท่านได้เพียงแต่ท่านเอาโซฟาชุดของตัวเนี้ยไปวางในมุมของบ้านท่านมุมซ้ายมุมขวาก็สามารถสั่งรูปแบบได้รูปแบบหนังดีไซน์การเคลื่อนย้ายง่ายแล้วก็ดูแลทำความสะอาดก็ง่ายเวลากับการพักผ่อนมีความสำคัญเมื่อเราซื้อโซฟาไปต้องใช้งานได้ตรงประเด็นกับความต้องการเพราะฉะนั้นการจัดบ้านที่มีมุมเรื่องของการนั่งเล่นก็เป็นจุดสำคัญเวลาพักผ่อนเราก็สามารถตอบโจทย์ท่านได้ผมจะให้ดูดีไซน์ความคลาสสิกของเขาครับที่เป็น modern design ก็คือตัวหัวเบาะตัวนี้ครับปรับนอนได้เลยนะครับเมื่อไหร่ที่ต้องการเป็นโซฟาพักผ่อนท่านก็ดึงขึ้นมานะครับดึงขึ้นมาเป็นระยะของเขาอย่างนี้สี่สิบห้าเอาหมอนอิงไปวางก็สามารถทำเป็นเตียงพักผ่อนได้หรือต้องการทำเป็นเตียงนอนเบสก็ปรับตัวยาวไปสุดแล้วก็หันมาชนกันก็จะเป็นเตียงนอนดีไซน์ในขนาดที่หกฟุตมาพร้อมกับโควต้าพิเศษในช่วง ซี เอฟ Live โรงงานโปรโมชั่นให้กับเราเราไลฟ์สดโปรโมชั่นให้กับลูกค้านะครับราคาจะเหลือเพียง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทโซฟารุ่นนี้เรียกรุ่นว่าจอแดนนะครับจอแดนก็จะมีขนาดอยู่ที่สองเมตรแปดสิบเซนเพราะนั้นลูกค้าที่มองหาโซฟาขนาดใหญ่บิ๊กบึ้มมารับตัวโปรโมชั่นพิเศษ ซี เอฟ Live กับเรานะครับจากปกติ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยยี่สิบ บาทวันนี้ลดลงไปอีกเหลือเพียง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทโซฟาที่มีความสวยงามเวลาเราจัดบ้านมันก็จะนึกถึงความว่าคุ้มค่ากับค่าใช้จ่ายแต่เวลาเราจะมองหาสินค้าที่มัน ราคาถูกกว่านี้แต่คุณภาพมันไม่ได้เพราะฉะนั้น อินโฮมอาณาจักรเฟอร์นิเจอร์และโซฟาเน้นคำนึงถึงสิ่งสำคัญของลูกค้าคือ เมื่อซื้อไปแล้วต้องได้คุณภาพในราคาที่คุ้มสุดคุ้มสุดประหยัดนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ลูกค้าต้องการเปลี่ยนบรรยากาศจากโซฟาหุ้มหนังบางคนบอกฉันไม่อยากได้หนังฉันอยากได้เป็นผ้าแต่ปรับนอนได้มีหัวตรงหัวเตียงมีไหมเราพามาดูชุดนี้ครับฮาร์โมนี โซฟาฮาร์โมนีมาพร้อมกับตัวรายการพิเศษเขาเรียกว่ากล่องอเนกประสงค์ครับ ตัว stool นั่งด้านข้างสามารถเปิดได้ครับตัวนี้ฮาร์โมนีเป็นผ้าทั้งหมด ตัวนี้ก็สามารถดึงเก็บได้ เมื่อไหร่เลิกใช้คุณสามารถเก็บอย่างนี้ครับ นี่ก็เรียกว่าถาดพิเศษ พร้อมกับรายการไฮไลท์ในขนาดที่สองเมตรนะครับ โซฟาฮาร์โมนีขนาดสองเมตรนะครับตัวนี้ตอบโจทย์ลูกค้าที่เป็นไลฟ์สไตล์ในการจัดมุมบ้านพร้อมกับการนั่งเล่น เพราะนั้นเวลาที่ลูกค้า เป็นช่วงต้อนรับเทศกาลลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะถามหาว่าโซฟาขนาดสองเมตรมีโซฟาปรับนอนได้นั่งได้และตัวนี้สามารถนั่งเล่นอิสระได้โดยการวางเป็น stool อย่างนี้ครับ อ่ามานั่งแยกอย่างนี้ได้เบาะนุ่มโครงสร้างสวยแข็งแรงพร้อมกับดีไซน์ที่สามารถเปิดฝาอย่างนี้ได้เพราะนั้นลูกค้าสามารถเอาตัวเนี้ยเมื่อไหร่ไม่ดึงถาดออกมา มาต่อกับตรงนี้ก็ได้ครับ เป็น L นั่งเล่นนะครับผมถึงบอกแล้วว่าการที่อินโฮมอาณาจักรโซฟาและเฟอร์นิเจอร์เนี่ยคัดสรรสิ่งดีๆมาให้ลูกค้าเนี่ย มันคือคำตอบที่ชัดเจนว่าทางเราสามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้ทุกรายเพราะฉะนั้นลูกค้ายิ่งดูไลฟ์สดยิ่งมีประโยชน์สำหรับการตัดสินใจอย่าลืมนะครับ ซี เอฟ Live วันนี้ได้ถึงบ่ายสองนะครับถ้าลูกค้าที่ต้องการจับจองสินค้าให้ติดต่อเข้ามาไม่เกินบ่ายสองแล้วพร้อมกับแคปหน้าจอ ทางกับผม เอ็ม ซี In Home พร้อมกับทีมงานให้โควต้าพิเศษทั้งชุดเหลือเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทพร้อมกับหมอนอิง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใบนะครับ สามารถทำเป็นเตียงนอนได้โซฟาพักผ่อนได้เป็นสตูลนั่งแยกได้ร่วมรายการกับเราร่วมสนุกกับเราพร้อมกับรับส่วนลดในโควต้าพิเศษช่วงต้อนรับเทศกาลตรุษจีนนะครับเดือนหน้าเป็นเดือนแห่งความสุขของคนจีนบ้านเราแล้วก็นครสวรรค์ก็จะมีเทศกาลทุกครั้งวันนี้อินโฮมอาณาจักรเฟอร์นิเจอร์ในสาขาเอ่อเขาเรียกว่าปากซอยวัชระ ให้คำตอบลูกค้าทุกคนที่ต้องการจัดบ้านแบบมุมประหยัดพร้อมกับโซฟาดีไซน์สวยหรูคู่บ้านคุณบอกแล้วว่าถ้าต้องการจะแต่งบ้านคราวใดคิดถึงอินโฮม แล้วคุณจะได้คำตอบที่สุดคุ้มสุดประหยัดอ่ะแล้วเรามาดูโซฟาอีกตัวครับ โซฟาเนี่ยผมบอกเลยว่ามีหลากหลายรุ่น แต่คุณภาพแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นทางเราจะเน้นในเรื่องของคุณภาพมากกว่าคำว่าโปรโมชั่นราคา เพราะสิ่งที่คุณได้ได้สองเด้ง เมื่อได้คุณภาพได้ราคาถูก คุณก็ต้องคุ้มแน่นอน เรามาดูโซฟาชุดนี้ครับ เป็นโซฟา L หนัง Softex นะครับ ฟาเอ่อก็เรียกว่าตัวเนี้ย ฟาราโก้ฟาราโก้เนี่ยมาพร้อมกับคำว่าคุณภาพสุดคุ้มสุดประหยัด เพราะอะไรครับ เนื้อของเขาจะเป็นเนื้อเหมือน pocket spring นะครับ คนที่ต้องการความนุ่มของที่นอนหรือว่าถ้าเป็นดีไซน์ pocket เนี่ยต้องมาเจอโซฟาตัวนี้ ได้ความนุ่มสวย และเวลานั่งเล่นนะครับ นี่ครับ ลูกค้าที่ต้องการ soft อย่างนี้เลยครับเขาเรียกว่านุ่มมากๆ เพราะนั้นลูกค้าเนี่ยจะหาคำตอบจากการที่หาโซฟาชนิดแบบนุ่ม แล้วก็นอนสบาย แล้วก็โอบตัวได้ดีมาก ทุกครั้งที่ลูกค้ามองหาโซฟาคุณภาพอย่างเงี้ย บางคนก็ไปเจอแบรนด์ แต่ราคาขึ้นหลัก สองหมื่น วันนี้คุณมาดูราคาสินค้าที่เป็นความเป็นจริงในปัจจุบันดีกว่า ว่าอาณาจักรอินโฮมเนี่ยเอาอะไรมาให้คุณในช่วงไลฟ์สด นี่ครับ ราคาโควต้าพร้อมกับช่วงรายการเหลือเพียง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ถามว่าคุณซื้อสินค้าโปรโมชั่นที่เป็นเนื้อ pocket อย่างเงี้ย คุ้มไหม คุ้มแน่นอน หนัง Softex คุณภาพดี โครงสร้างมาตรฐาน และคุณดูตัวขาดิครับ ใช้ขาไม้จริง เพราะนั้นลูกค้าที่มองหาเรื่องของคำตอบ ว่าจะจัดบ้านมุมเนี้ยขนาดเนี้ยเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูว่าโซฟาฟาราโก้ตัวนี้ขนาดที่เท่าไหร่ ขนาดของเขานะครับ สองร้อยห้าสิบเซน นี่คือขนาดที่สามารถวางมุมได้ และ L จะเป็นโควต้าพิเศษ เป็นโควต้าในรายการ L ซ้าย L ขวา ลูกค้าหันหน้าเข้าหาโซฟา และต้องการ L ซ้าย ก็บอกว่า L ซ้ายหันหน้าเข้าหาโซฟา L ขวาก็เหมือนกัน หันหน้าเข้าหาโซฟาทั้งสองแบบ เพราะนั้นมุมบ้านคุณจะสวยหรู เนื่องจากการใช้รูปแบบ และเราจะมีข้อเสนอพิเศษคือปัจจุบันนี้โซฟาเฟอร์นิเจอร์ สินค้าเข้าร่วมกับสินเชื่อในรายการบัตรประชาชนสามารถมาดูเรื่องของตรวจสอบวงเงินได้ที่อินโฮมอาณาจักรเฟอร์นิเจอร์ปากซอยวัชระนะครับฝากเบอร์ติดต่อไว้ด้วยนะครับ เบอร์ติดต่อทางร้าน ศูนย์ ห้า หก สอง สอง เก้า เจ็ด ห้า สาม และโซฟาที่เป็นโควต้าพิเศษอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในช่วง ซี เอฟ Live เนื่องจากว่าโรงงานจัดโควต้ามาให้เป็นโซฟาที่เป็นปรับนอนได้ พร้อมกับตัวดีไซน์ stool นั่งแยกครับ ตัวนี้ยาวถึงขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนนะครับ ตัวด้านหลังสามารถปรับนอนได้ มาพร้อมกับหมอนหนุนหมอนอิงหรือสองใบ โควต้าพิเศษนะครับ วันนี้โซฟาโอเปร่าขนาดที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เกือบหนึ่งร้อยแปดสิบ เซนพร้อม stool ยาว ขาเหล็กอย่างดีครับ อันนี้เราดูรูปแบบไปเลยครับว่าต้องการแบบนี้หรือต้องการแบบนี้ ถ้าต้องการโอโปลาโอเปร่าในราคาโปรโมชั่นพิเศษ วันนี้เราลดให้จาก หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบ เหลือเพียง แปด พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท กับโควต้าพิเศษช่วงต้อนรับเทศกาลตรุษจีน ท่านใดที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็สอบถามมาได้ที่เบอร์ติดต่อ สอง สอง เก้า เจ็ด ห้า สาม อินโฮมอาณาจักรเฟอร์นิเจอร์ สาขาปากซอยวัชระ และเรายังมีโซฟาโปรโมชั่นพิเศษอีกทั้งสองสาขา โควต้าพิเศษเราลูกค้าที่ต้องการข้อมูลให้ตอบคำถามก่อนว่าถ้าลูกค้าดูจากไลฟ์สด เราจะให้โควต้าพิเศษพร้อมกับส่วนลด แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูโซฟาหนังตัวชนิดพิเศษอีกตัวหนึ่งที่เป็นชุดเล็ก แต่ได้ความนุ่มคุ้มค่า นุ่มมากๆ แล้วก็ลูกค้าที่มาหามองมองถึงว่า ต้องการหามุมเล็กๆ ที่มันไม่ใหญ่มาก แต่อยากได้สินค้าที่มีมาตรฐานในราคาโรงงาน เราเข้ามาดูโซฟาตัวชุด L ที่ตอบโจทย์ลูกค้าได้ เป็นชื่อชุดว่า L b o w i นะครับ อ้าวตากล้องแพนมาดูโซฟาหลายๆรุ่นเลยครับ พาลูกค้ามาชมบรรยากาศโซฟาอ่านี่ โรมอนรุ่นมินิ แล้วก็ดันลอปรุ่นดีไซน์นะครับอ่าแล้วเรามาดูตัวเจาะไฮไลท์พิเศษ โซฟา L b o w i ที่เป็นชนิดหนังโครงสร้างแข็งแรงเป็นหนัง ซี ยู วันนี้มาพร้อมกับความที่เป็นออกแบบโฉบเฉี่ยวไฉไลดีไซน์สวย แล้วก็ความนุ่มแน่นของตัวชนิดตัวที่นั่งที่ใช้เสริมด้วยฟองอัดยางชนิดพิเศษ เสริมด้วยฟองน้ำก้อนใหญ่ และรวมถึงชนิดหนังที่ผลิตมาจากหนัง ซี ยู นะครับ ตัวนี้ได้รับความนิยมมากครับ ปกติแล้วที่เราเคยขายกันอยู่ปัจจุบันเนี่ยนะครับ ราคาเดิมของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท วันนี้ไลฟ์สดโควต้าพิเศษครับ โบวี่เหลือเพียง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ความกว้างของเขา จากซ้ายไปขวานะครับ ตัวนี้ถ้าลูกค้าต้องการโบวี่นะครับ ไปจัดบ้าน ทาง เอ็ม ซี จัดให้ครับ สองเมตรสี่สิบเซน L ซ้าย L ขวา เพียงแต่ลูกค้าหันหน้าเข้าหาโซฟา แล้วบอกว่าโบวี่ หนังสีน้ำตาล ที ยู โควต้าพิเศษช่วง ซี เอฟ Live ของ InHome อาณาจักรเฟอร์นิเจอร์และโซฟาที่ใหญ่ที่สุดในนครสวรรค์วันนี้ยกสินค้าโควต้าพิเศษมาให้ท่านแล้ว ราคาโปรโมชั่นเหลือเพียง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ลูกค้าท่านใดที่ซื้อโซฟาในช่วงไลฟ์สด แล้วอยากได้โต๊ะกลาง ทางแอดมินจะตอบกลับไปนะครับ ว่าต้องการโต๊ะกลางขนาดไหน แต่โต๊ะกลางที่เป็นโควต้าพิเศษลูกค้าซื้อใช้สิทธิ์แลกซื้อได้ ก็เป็นโต๊ะกลางไม้จริง เดี๋ยวตากล้องแพนมานี่ครับ รูปแบบอย่างนี้ครับ ผมให้โควต้าพิเศษในช่วงไลฟ์สด โต๊ะกลางไม้จริงปกติอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท แลกซื้อเมื่อคุณซื้อโซฟาชุดใดก็แล้วแต่ในช่วง ซี เอฟ Live ราคาจะเหลือเพียง แป ปดร้อยเก้าสิบ บาท มีถึง หก รุ่นในรูปแบบที่ไม่เหมือนกัน แต่ราคาเดียวกัน แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อ้าวแล้วตากล้องแพนมาดูโซฟาอีกชุดหนึ่งนะครับ ที่เป็นไฮไลท์พิเศษ วันนี้ผมจะให้ดูรูปแบบอยู่ประมาณ เจ็ด หรือ แปด ชุด เวลาไม่เกินครึ่งชั่วโมงในรูปแบบตรงนี้นะครับ เรามาดูความสวยงามของโซฟาที่เป็นชนิดหนัง Softex อีกตัวหนึ่งที่มาพร้อมกับกล่องเก็บของโซฟาตัวนี้ออกแบบได้สวยงามมาก ถ้าเป็นชนิดแบรนด์บอกเลยนะครับกล้าการันตีให้แบรนด์สินค้าที่ขายกันอยู่ปัจจุบันนี้ ชุดนี้จะอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ในสินค้าที่นอกเหนือจากแบรนด์ที่เรามาวางขายกันนะครับ ในห้างถ้าลูกค้าไปเดินช้อปปิ้งจะเห็นว่าปัจจุบันนี้ค่าเช่า ค่าอุปกรณ์ ค่าอะไรต่างๆ จะถูกรวมไปในราคาโปรโมชั่น แต่อินโฮมอาณาจักรเฟอร์นิเจอร์จะแยกค่าใช้จ่ายออกโดยเน้นถึงลูกค้าความสำคัญโซฟา L รุ่นใหม่ล่าสุดมาพร้อมกับการเก็บนะครับกล่องเก็บของได้ครับด้านนี้เก็บหนังสือได้ หรือเก็บอุปกรณ์ที่เป็นโทรศัพท์ได้ ตัวถาดสามารถดึงออกมาได้ครับ แล้วก็ทำเป็นที่นอนได้ นะครับ เก็บของในนี้ก็ได้ สามารถเข้าไปอยู่ได้เลยครับเนี่ย เด็กๆเก็บซ่อนได้เลย เล่นซ่อนหา เมื่อไหร่ที่ลูกค้าต้องการจะทำเป็นเตียงนอน เพียงแต่ท่านเอาหมอนอิงนี่ออกนะครับ ออกเลย ตัวนี้ก็สามารถปรับได้รูปแบบโครงสร้างแข็งแรงนะครับ เป็นตัว L ที่เป็นดีไซน์ปรับนุ่มนะครับ หมอนอิงตัวนี้นั่งได้ ส่วน L พิเศษตัวนี้ก็จะอยู่ในตัวของรายการด้านหน้าทั้งหมดครับ รูปแบบโครงสร้างมาพร้อมกับโควต้าพิเศษ อันนี้ ซี เอฟ เพิ่มเติมได้จากปกติ สามหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ บาท เหลือเพียง สองหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมกับโควต้าพิเศษ ถ้า ซี เอฟ ไลฟ์ในช่วงรายการที่เห็นว่าไลฟ์สด แล้วก็แอดมินตอบกลับไป ผมให้ส่วนลดพิเศษอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ในชุดนี้เป็นไฮไลท์พิเศษเพิ่มเติมจากไลฟ์สดที่เราทำรายการโปรโมชั่นนอกเหนือจากสินค้าที่ผมบอกไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการทำสินค้า fast sale กับสินค้าที่มีโควต้าพิเศษในช่วงรายการในไลฟ์ผมบอกแล้วว่าคำว่าคุ้ม สุดคุ้มสุดประหยัดอยู่ที่อินโฮมแน่นอน อ้าวแล้วมาดูโซฟาอีกชุดหนึ่งชุดสุดท้ายที่เราจะเป็นไฮไลท์วันนี้นะครับ นอกเหนือจากรายการที่เราผมบอกแล้วว่าโซฟาสองที่นั่ง โซฟาขาไม้จริง โซฟาเล็ก โซฟาเดี่ยว หรือแม้กระทั่งโซฟาพักผ่อน เรามาดูโซฟารุ่นแจ๊สทูกัน แจ๊สทูมีขนาดถึงสองเมตรแปดสิบอลังการมากๆ แล้วก็ความนุ่ม นะครับ เราวางตัวเองลงไปปุ๊บเนี่ย เราจะนั่งสบายครับ แล้วก็ช่วงวางตัวนอนตัวนี้ครับ ยาวมากถึงเมตรเจ็ดสิบเกือบเมตรแปดสิบ แต่ตัวหมอนเป็นตัวรองรับสรีระ เพราะนั้นโซฟาแจ๊สรุ่นนี้มีขนาดความกว้างถึงสองเมตรแปดสิบลูกค้าที่เป็นบ้านใหม่ต้องการสินค้าโควต้าพิเศษ อันนี้ผมเพิ่มเติมให้เป็น ซี เอฟ Live พิเศษในกรณีลูกค้าที่อยู่ในช่วง fast sale นะครับ flash sale ของเราก็จะมาพร้อมกับของแถมหมอนอิงทั้งหมด ห้า ใบ โควต้าพิเศษตัวนี้นะครับเป็นสี smooth brown เนื่องจากว่าโควต้าเรามีประมาณแค่สี่ชุดโควต้าสุดท้ายในรอบของการต้อนรับตรุษจีนที่จะมาถึงบ้านเราผมให้ราคาพิเศษเหลือเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ไฮไลท์โควต้าพร้อมกับการจัดส่งบริการให้ลูกค้าระยะทางไม่เกิน สิบห้า กิโลเมตร จัดส่งให้ฟรีพร้อมกับตัวดีไซน์รูปแบบแจ๊สทูราคาจากโรงงานโดยตรง วันนี้เรามานั่งคุยกันนิดนึงครับว่าเวลาลูกค้าก่อนจะจบไลฟ์กันไปนะครับผมบอกแล้วว่าเวลาของลูกค้าที่ ซี เอฟ Live ปัจจุบันเนี่ยโซฟามันก็มีเยอะ แต่ เวลาลูกค้าจะไปซื้อ จะไปหาข้อมูลไปหาคำตอบ ลูกค้าลองมาปรึกษาที่ InHome ครับ เรามีข้อมูลให้เยอะมากแล้วก็สามารถเปรียบเทียบรุ่นต่อรุ่นได้เพราะฉะนั้นที่ปรึกษาที่ดีที่ลูกค้าสามารถไว้ใจได้และรวมถึงผู้บริหารที่ให้เขาเรียกว่าหาสินค้าที่มีคุณภาพมาให้ลูกค้าได้ทุกคำตอบที่ลูกค้าต้องการเพราะฉะนั้นมี InHome อาณาจักร โซฟาและเฟอร์นิเจอร์เนี่ย เรามีคำตอบลูกค้าที่เป็นกลุ่มคอนโดกลุ่มหอพักหรือแม้ลูกค้าที่ทำเป็นลักษณะของก็เรียกว่าบ้านจัดสรรเพราะฉะนั้นลูกค้าที่ต้องการชุดห้องนอนโซฟา แล้วก็พวกกลุ่มสำนักงานก็มาติดต่อที่เราได้นะครับ แล้วก็วันนี้ก่อนที่จะจบไลฟ์กันไปก็จะบอกลูกค้านิดนึงว่าเทคนิคการสอบถามข้อมูลหรือแม้การมองหาสินค้าในปัจจุบันรวมถึงโซฟาต้องดูดีๆครับถ้าเราเห็นแต่รูปแบบเราเห็นแต่ภาพเราเห็นแต่ราคาในการสื่อสารออนไลน์เราจะไม่เห็นถึงความเป็นจริงวันนี้ทาง InHome พาดูสินค้าของจริงรวมถึงคุณภาพที่เราเห็นพร้อมกับราคาฝากไว้ด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการลงทุนกับการเลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์ต้องมาที่ InHome อาณาจักรเฟอร์นิเจอร์และโซฟาสาขาปากซอยวัชระและสาขาแยกเวียงดอยเบอร์ติดต่อ ศูนย์ ห้า หก สอง สอง เก้า เจ็ด ห้า สาม วันนี้ผม เอ็ม ซี ก็ขอลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันเสาร์หน้าสวัสดีครับ ให้ตากล้องพาแพนดูโซฟาสวยๆก่อนครับ
แก้วเบาเบาเบามือบายบายคุยนะ ฉันไม่เยอะ มาเลยเลย เอาแก้วเบาเบาเบามือบายบายคุยนะ ฉันไม่เยอะ มาเลยเลย